ครับ สวัสดีครับ ผมดร.อนันต์สิทธิ์ กิติฤทธิกุลนะครับ บริษัทไทยทำดีนะครับผมครับเป็นผู้ผลิตกันสาดเต็นท์ทุกชนิดนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอนะครับ เป็นอุปกรณ์ชนิดใช้แบบความยาวได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นท่อมีเนียมนะสำหรับต้องใช้กับท่อมีเนียม อุปกรณ์ชุดหมุนรุ่นมีเนียมนี้มันก็จะไม่เหมือนกับในรุ่นของเหล็กนิ้ว2นี่คือเป็นมีเนียม 78 อุปกรณ์ชุดหมุนเนี่ยตัวนี้เป็นกันสาด สามารถยาวได้ถึง 6 เมตร ถ้าเป็นเรื่องของแบบปลานี่จะได้แค่ไม่เกิน 4 เมตร นี่ยาวได้ถึง 6 เมตร ร้านค้าบางที่เขาต้องการความยาว ก็ใช้ชุดหมุนเป็นลักษณะชุดหมุน เราก็จะมีแบ่งเป็นออกมาของชุดหมุนใน T104 อุปกรณ์มันก็จะมีปั้น 2 อันนะ แล้วก็จะมีเดือย แล้วก็มีชุดหมุนอย่างนี้นะครับนะตัวนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะตัวเดือยอย่างเดียวฮะตัวเดือยรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเรามาทักกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราอธิบายว่าตัวนี้เป็นการชุดหมุนสามารถยาวได้ถึง 6 เมตร ตัวต่อไปคือ 105 105 นี่ก็คืออุปกรณ์คล้ายกับ 104 อยู่แล้ว แต่เปลี่ยนเรื่องของอุปกรณ์ชุดหมุนไอ้ตัวนี้ตัวเหล็กครับ แต่ตัวนี้คือทองเหลืองนะตัวนี้สามารถกันน้ำนะแล้วก็ขี้เกลือต่างๆเข้ามาไม่มีปัญหาส่วนมากจะนิยมในเรื่องของทะเลแถวๆทะเลจะชอบใช้ นี่ก็คืออุปกรณ์ชุดหมุนแบบท่อยาวได้ถึง 6 เมตรเลยครับ ส่วนการจะพัฒนาของเราก็จะเป็นลักษณะสแตนเลสจะเรียกว่า T108 นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างจะเหมือนกันหมด ตรงนี้จะเปลี่ยนในเรื่องของชุดหมุน ตรงนี้จะเปลี่ยนในเรื่องของชุดหมุนเหมือนกัน แต่ตรงนี้จะเปลี่ยนในเรื่องของชุดหมุนทองเหลือง แล้วเป็นแป้นสแตนเลส 304 ราคาก็จะแตกต่างกัน สิ่งที่เราแนะนำทั่วๆไปนะสำหรับ 6 เมตรนะความยาวแนวดิ่งกันสาดส่วนอุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะแนะนำคืออุปกรณ์ที่ลูกค้าต้องการชุดหมุนแค่เพียงชุดเดียว แต่อยากได้ 12 เมตรไม่เกิน 12 เมตร เราก็ขอแนะนำตัวเสริมนะฮะเป็นช่องกลางนะเพียงหมุนชุดเดียวเนี่ยหมุนได้ทั้งไปได้หมด 12 เมตร เราได้ทดสอบเรียบร้อยหมดแล้ว หมุนสบายสบาย นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าตรงนั้นลมแรงต่างๆ มันก็จะมีอาจจะติดขัดนิดหน่อยก็คือบางทีมีน้ำมีฝุ่นอะไรเข้าไปในผ้าใบ มันอาจจะมีการลำบากนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์คือไม้หมุนนะ ของอุปกรณ์เหล็ก เราก็จะเป็นไม้หมุนเหล็ก ถ้าเป็นชุดของสแตนเลสเราก็จะเป็นสแตนเลสนี่ฮะนี่เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ นี่คืออุปกรณ์ ของเรา สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปที่สำหรับใช้ท่อมีเนียม ตรงนี้เราทำพิเศษรุ่นพิเศษ ยังคิดว่าในประเทศไทยยังไม่มีครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดของมอเตอร์ มอเตอร์มีหมดเป็นแนวดิ่ง มี 2 ระบบคือถ้าไฟฉุกเฉิน เกิดไฟฉุกเฉินปุ๊บก็จะใช้หมุนมือได้ ก็คือตรงนี้เราก็จะ มีให้แถมให้ลักษณะ2ระบบนะฮะ เพราะไฟบ้านไฟบางทีดับขึ้นมาแล้วก็สิ่งพิเศษคือจะสั่งแบบสำเร็จรูปหรือสั่งในต่างๆเราก็จะทำเป็นปลั๊กเสียบเหมือนไฟบ้านเนี่ยฮะเสียบ220 โวลต์เลยเสียบมาปุ๊บก็ใช้ทำงานปกติทั่วไป นะแล้วก็กดรีโมท นะนี่คือข้อความแตกต่าง ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่การรับชมครับสวัสดีครับ